มีร้อยกว่าต้น
ครับ
สีดาสวนนี่มีร้อยกว่าต้นแม่ต้องเก็บผักหลอดพอก็ไปเก็บผักสีดามาแพ็คหลอดีก็สามสี่ร้อยบ่ขาดจักมือหรอกลูกทั้งมือก็ขายกบน้ำได้เป็นพันผุนแน่กบหน่อยมันตัวละสองบาทก็มี
ครับ บ่ครับ
ตัวใหญ่ก็มี
เอารวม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 ๆแล้วมื้อนี้แม่ได้จักบาทครับเอา
เอาสามพันอยู่หรอก
สามพัน
สามพันอยู่หรอก
โอ้เกษตรผสมผสานเฮ็ดรายได้มื้อละสามพันบาท
ก็พากันมาตกกาที่ลูกนี่
ครับ
แล้วลงไปดำนี่ละดำแล้วมันก็ว่าได้กินน้ำมันก็ท่วมเนาะท่วมปอดปอดอ๋อก็เลยปรึกษากันโอ้ยเห็นได้พอเขาจังสิได้กินข้าวเศร้าเห็ดเห็ดไหลหน้าสวนผสมไปเลยวางสิบักนาวบักนาวก็สิบกว่าต้นก็มาบงก็มาปลูกในหันละเพิ่นบ่คู่กันฮอดเขียดพุ่นละผู้ว่าได้กิน
บ้าครับปลานั่นบ่แม่
แล้วนี่ปลาดุก
โอ้อยู่นี่ก็มีปลาดุกบ่แม่
ปลาดุกบางหันเลี้ยงขายโลละแปดสิบบาทบ่คู่กันมันหมดแล้วแล้วไปลงแล้ว
ครับ
ปลาเข็งกับค่ะปลาปลาเข็งกับมิตรแม่ซ้ำแต่แม่เขาไปในบ้านโลละแปดสิบคือกันบ่คู่กันปลาเข็งกับหมดกับปลาดุกหมดมันก็เลยไป
เอา สรุปก็คือปลาดุกกับบ่คู่กัน
บ่ปลาเข็งคือกันปลาเข็งกับโลละแปดสิบมิตรแม่ยังไง
ปลาเข็งกับบ่คู่กัน
<laughs> จนหมดจนหมดซูบ่ล่ะ
ครับอัน
ไม่เรียกกบหน่อย
กบกบกับบ่คู่กัน
กบกับบ่คู่กันแม่ว่าในบ้านเขาก็เลี้ยงคนยังบ่ไปซื้อน้ำเขามาซื้อแต่น้ำเจ้าแต่แต่
ครับผักผักหลอดกับบ่คู่กัน
บ่มาเก่าเราก็บ่คู่กัน
โอ้บ่แม่นพอบายแล้วมีคาถาดีบ่แม่ <laughs> สวัสดีครับพี่น้องครับ เกษตรอิสานยุคใหม่มาแล้วครับมื้อนี้สีผ้าพี่น้องมาเบิ่งเกษตรผสมผสานนะครับเฮ็ดหลากหลายมีรายได้หลายหลากของคุณแม่สุภาพ คุณแม่สุภาพชัยศิริพิกัดบ้านหนองกรุงตำบลบ้านเมงอำเภอหนองเรือ
แกน
ครับผมจังหวัดขอนแก่นสวัสดีครับ แม่สุภาพครับ
ของบายพารวย
ครับ
พอ
<laughs> เอาแม่ครับ ที่เห็นอยู่ในอ่านกะละมังนี่เป็นอีหยังครับเนี่ย
ผักหลอด
ผักหลอด โอ้ผักหลอดเกิดมาเขาก็เคยได้ยิน
เออ
ผักหลอด
นะ
เพิ่นเพิ่นเป็นผักไอ้หยังตระกูลอีหยังแหม
มันก็สิออกมาจากหยังแล้วมันก็สิเป็นเป็นเป็นของมันออกมาเลยละลูกตระกูลผักหลอดมาแต่ผาใดแต่แม่เป็นเด็กน้อยก็ได้กินไอ้น้ำฝายน้ำหน้า
ครับ
เนี่ย ออกเลยไปหามาปลูก
โอ้มันสิคล้ายๆต้นคล้ายๆผักตบนี่บ่แม่
ปลูก ผักตบมันบัดลอยน้ำเนาะอันนี้มันเป็นต้น
ครับ แต่ว่าต้นเพิ่นสิคล้ายๆผักตบ
คล้ายๆกันแหละ
นี่เด้อพี่น้องนี่ครับ นี่ครับ นี่ นี่เป็นปลาผักหลอดเพิ่นนะครับ นี่สิเป็นคล้ายๆ
ลงไปต่ำๆก็ได้ตัวลูกลงไปเบิ่งต่ำๆใต้เอา
ครับ แต่ว่าอ่ามันสีหากเพิ่นสิจมน้ำ
หากจมน้ำในหันละแพ้ไว้โพดข้าวเดียว
ครับ แต่ว่าผักตบอีหลีเพิ่นสีเพิ่นสีฟูเพิ่นสีลอยน้ำ
ผู้ ดอกเพิ่นก็คล้ายๆกันนี่ละ
ครับ ก็ต่างกันหม่องนี้ อันนี้แม่แม่เอามาปลูกบ่ครับที่แรก
เอามาปลูกซื้อเพิ่นมา
ครับ
พอก็ลงไปยาย
ครับ
พอลงไปย้ายได้น้อยๆสองปีเดี๋ยวนี้มันเลยมาแพร่เนี่ย
แพเต็มเลย
แพร่เต็มหมด
ครับ
ต้นละห้าบาทพอขายส่งแค่นี้เขา
โอ้ต้นพันธุ์ขายต้นละห้าบาท
ต้นละห้าบาท ส่ง
เอา
เรื่อยๆ
บ้านนี้เก็บจังซี่นี่แม่ไปขายอย่างใดผู้ใดสิซื้อนี่ครับผักหลอด
เอาใส่ถุงไปส่งเลยเป็นถุงละ ร้อยร้อยร้อยไปเลย
ครับ
ไม่ได้ไปนั่งหรอกลูกถ้าเอาเข้าไปในบ้านก็หมดเลย
บ่แม่เขาเขาซื้อดีบ่ครับ
ซื้อดีหอยพ่อๆกัน
โอ้
<laughs>
รสชาติเป็นจังไดครับ
แซ่บอร่อย
บ่ครับ
กินกับป่น กับบองปลาแดกกับส้มตำเฮานี่ละ
โอ้มัน
ผู้เฒ่ามักหนึ่งใส่ปลา
ครับ มันสิมันสิเป็นจังไดคือผักพายบ่แม่รสชาติ
สิคล้ายๆกันนี่ดอก
คล้ายๆผักพาย
คล้ายๆกันนี่แหละ
โอ้กินสดได้บ่
ได้
ผมขออนุญาตซิมได้บ่
ได้ตัว
ใช่แม่มา
ซิมดูปอกออกซิมดูเออปอกออกซิม
นี่บ่ โอ้ต้องปอกอยู่บ่ครับ
ปอกตัวลุงเด้มันสิมีแต่ทางในมันนี่เด้
ครับ อ๋อมันก็
นั่น มันสิเป็นหมากทางในมันน่ะน่ะ
โอ้เพิ่นสิเป็นคืออันเม็ดข้าว
คือเม็ดเขานั่นแหละมันสิแซ่บ
เนาะแม่เนาะ อืม
<laughs>
บ้านนี้เฮากินอีหยังกินก้านเพิ่นบ่ครับ
กินแต่หมากมันนี่ละ
แน่
ผู้เฒ่ามักซุ่มดอกมัน
กินแต่หมาก
กินแต่หมาก
บ้านนี้ก้านก็เอาทิ่มบ่ครับ
ก้านเขาถิ่มย่าเพิ่นสิไปเฮ็ดกินเพิ่นปาดเด้ลูก
โว้ย
ถ้าเพิ่นสิไปลวกเพิ่นสิปาดออก
สรุปแล้วกินได้ซ้ำนี่แต่ดอกนี่
กินได้แต่ดอก
ผมชิมเหมือนกันนะ
กินดอกนี่ล่ะผู้เฒ่าเพิ่นก็มักเพิ่นว่ามันเป็น
โอ้ผมฮู้แล้ว มันสิคือเฮากินอันฟักข้าวโพดอ่อน
แม่นแม่น
ใช่ไหมเนาะ มันสิออกหวานๆแล้วก็หอมๆนิดนึง ครับ
<laughs>
แต่เอา
นี่แหละ
ผักหลอด
เออผักหลอด
นอกจากผักหลอดแล้วแม่สุภาพครับเฮ็ดอีหยังแหน่ครับในแปลงนี่
ก็มีผักกันจองน้ำกันนั่นในในแปลงนี่มีผักหลอดกับผักกันจองจับผสมกัน
ครับ ครับ ผักกันจอง
ผักกันจอง
แล้วก็ปลูกหยังอีกครับ
ตั้งโน่นกับข้าวโพดกับบักแตงกิ่ง
ข้าวโพดแตงจริง
ลงมานี่ของพ่อกับกบปลา
ครับ
น้ำ
ผลไม้มีบ่
ผลไม้ก็นี่ละฝรั่งสีดานี่ละ
บักสีดา
<laughs>
คุณพ่อพ่อพ่อบายกำลังหามไป
เอาไปส่งแขกผู้ใดส่งน้องไผ่
น่าแม่เนาะ บักสีดามื้อนี้ส่งจักถุงแม่
เอาเพราะมันได้ สิบร้อยโลอยู่ดอก
บ่แม่
ลังมือก็เจ็ดสิบลังมือก็ห้าสิบโล
ปลูกจักต้นครับบักสีดา
สองไร่
สองไร่
อยู่นี่ก็มีเนี่ย
อู้เก็บมื้อละร้อยโลบ่แม่
จ้าอยู่ในนี่ก็มีแต่ว่าอยู่ปุ่นมันจังไรสองไร่อยู่นี่มันสิมีร้อยกว่าต้น
ครับ
ที่ดาสวนนี่มีร้อยกว่าต้น
บาทนี้เฮาขายเพิ่นโลละจักบาทแม่
ยี่สิบ
ยี่สิบ
จ้า
ครับร้อยโลก็สองพัน ได้ซุมื้อบ่ครับ
ได้ซุมื้อจนมันไหวพุ่นแหล้วลูกเมียบ่ได้พักผ่อนเด้แม่ลงเก็บผักหลอดพ่อก็ไปเก็บผักสีดามาแพ็ค
ครับ
มาแพ็คถุงพวกนึงก็แต่เหลือตนโอ้ยแต่มันลำบากหลายสองเฒ่าซั่นน่ะบ่ได้อยู่บ่ได้เซาเลยก็ได้
สสรุปก็คือมื้อนี้ได้บักซีดาร้อยโล
จ้า
ครับเป็นเงิน สองพัน
ผักหลอดอีกก็สามสี่ร้อยบ่ขาดจักมื้อหรอกลูก
ผักหลอดนี่ประมาณสี่ร้อย
เออลางมื้อก็ขายกบนำได้เป็นพันพุ่นเด้กบน้อยเพิ่นตัวละสองบาทก็มี
บ่ครับ
ตัวใหญ่ก็มี
เอารวมๆรวมๆแล้วมื้อนี้แม่ได้จักบาทครับเอา
เอาสามพันนี่หรอ
สามพัน
สามพันนี่หรอ
โอ้ เกษตรผสมผสานเฮ็ดรายได้มื้อละ สามพัน บาท โอ้สุดยอดป้าครับแม่สุภาพเดี๋ยวขออนุญาตไปเบิ่งบ่อกบแม่เนี่ย
อย่าตั้งพี่บ่กบ้อ่ะ
โอ เดี๋ยวผมสิให้พี่น้องเบิ่งอัน
ตั้งพี่ลูกบ่กบอ่ะ
พอแล้วผมสิให้พี่น้องเบิ่งบักซีดานั่นเด้อครับเด้อ
บักสีดาเป็นถุงแพ็คไว้เดี๋ยว
บักซีดา
อันไหนเบิ่งใส่ถุงน้ำพอแพ็คไว้
ครับ
ไปจำได้แล้วเนี่ย
ครับ
เออ
พ่ออ่าพ่อบายพ่อบายร้อยล้านกำลังสิขนขึ้นรถ
พอบานผ้ารวย
พ่อบายผ้ารวยป่ะแม่
บายฟ้ารวยแล้วไปไหมหัวเตาลุกก็คนมาซื้อกบหลายแล้ว
พ่อ พ่อบายผ้ารวย
น่ะลูกสิไปเบิ่งกบอยู่น่ะพ่อ
ครับ
กบเหมือนเรากันเลยเอาลงละ
กบเมิดป่ะพ่อ
เจ้าว่ายังอยู่ห่างเบาลง
แม่
กบใหญ่
สิมีหยังสิให้ทายครับมื้อนี้
กบพ่อแม่มันก็อยู่พุ่นกบก็มีอยู่
มีกบ
โอ้เอาเอา
จังห่างเอาไปลงซื้อ
ครับ ครับครับครับเอาคุณพ่อเพิ่นเอาไปส่งให้ลูกค้าป้าครับแม่เฮา อันนี้ก็สิเป็นบักสีดาเขาเอิ้น
แต่บ้วย
แช่บ๊วย
เออ <laughs> จ้า
แม่เฮ็ดเองแช่เอง ผลิตเอง
ผลิตเองชูแนว
บ้านเฮาแช่บ๊วยนี่มันสีดีจังไดครับแม่
มันกินแล้วมันสิแซ่บมันอร่อยอะนะ
กินแล้วสิแซ่บราคาเพิ่มขึ้นบ่ครับ
บ่ยี่สิบบาทคือเก่าเลยลูก
ยี่สิบบาทคือเก่า
ยี่สิบบาทคือเก่า
โอ้ขายราคาเก่า
ขายราคาเก่า
ครับป้าครับแม่เดี๋ยวให้แม่ย่างก่อน
ขายราคาเก่าตลอดราคายังก็ได้
ครับ อ่าข้างล่างนี่เป็นบ่อยังครับแม่
ข้างล่างนี่กบ
บ่อกบ โอ้เฮ็ดเพิ่นเฮ็ดเฮ็ดหลายอย่างแฮงเนาะแม่เนาะ
มีแตะกบ เฮ็ดหลายอย่างหลายแนวตัวพ่อผสมผสานกัน
ครับ
กบน้อยเนี่ย
กบน้อย
ตัวมันขายตัวละสองบาทเนี่ยลูก
ครับ
เนี่ยในเนี่ย กำลังงามๆมาเอาพวละห้าร้อยตัวพุ่นเด้มันธรรมดาที่กบก็ได้
โอ้ นั่นนั่นทางหลังทางหลังแม่นั่นล่ะแปลงผักหลอด
เอา
เนาะแม่เนาะ
จ้า จ้า
แต่ก่อนน่ะเป็นผักไผ่
แต่ก่อนเป็นผักไผ่ก็ยังอยู่ดอกอะนะยังหลายอยู่
ครับ ผักไผ่ก็ได้ขายซุมื้อ
ผักไผ่ก็ได้ขายซุมื้อคือกันว่าแต่เก็บ
ครับบะ
ผักไผ่นั่นสามกรัมสิบบาท
บ้านนี้เปลี่ยนมาเป็นผักหลอด
เปลี่ยนมาเป็นผักหลอดมันเอาบ่ทันมันละมันคนผู้เดียวเนาะ
ครับ ผักหยังขายดีกว่ากันครับแม่
ผักหลอด
ผักหลอดขายดีกว่า
ผักหลอดขายดีก็ผักไผ่
โอ้จนจนลูกค้าว่าจังไดก็แม่ ญาติกัน
ญาติกันให้กันแล้วมื้อเช้าเนี่ยเขาเข้าไป
โอ้ แสดงว่าแซ่บอีหลีคนแถวนี้เขาเขานิยมกินนะแม่เนาะ
นิยมกิน
นี่เป็นบ่อกบนะครับ
บ่อนี่กบกบใหญ่ล่ะนี่
ครับ
ยามนี่เพิ่นสิเขาอยู่ไสบุนี่บ่เห็นนี่มีแต่ตัวใหญ่ๆล่ะลูกนี่พอพันธุ์มัน
โอ้บ่แม่
กบพอพันธุ์พอเด้
โอ้พุ่นเด้แม่ลอยอยู่พุ่นเด้
เออกบพอพันธุ์พอเด้
ครับพ่อเพิ่นก็เสียไว้นี่
เออไว้นี่ล่ะ
เห็นเห็นมีหอยนำเนาะแม่เนาะ พื้นที่จักไรครับแม่สุภาพครับ
สองไร่ดอกลูกรวมหมดนี่เทิงปลาเทิงปลาบักสีดาไปพุ่น
สองไร่ เทิงเทิงปลาบักซีดาเทิงแปลงผักหลอดแม่นี่บ่
รวมหมด จ้ะ
โอ้
เขามาสั่งใบตองไว้แม่ฮอดสิบ่ได้ขอแม่มื้อนี้ค่ำแล้ว
ครับ
<laughs> ยากหลาย
ใบตองก็ได้ขายอีก
ใบตองก็โลละสิบบาทบ่คู่กันดอก
โอ้เกษตร
เอามาสั่งซุมื้อใบตองก็ได้
พื้นที่สองไร่
เออสองไร่
นี่เด้แม่กบ
อันละกบ
กบงามแห้ง
อันละ
เนาะแม่เนาะ
กบพอพันพอ
ครับซุ่มซุ่มนี่ว่าไง
คู่ละสามร้อยเด้เนี่ย
เพิ่นเอาไว้ถ้าเป็นพ่อพันธุ์
พอพันคู่ละสามร้อย
ครับผม
พ่อขาย
แม่แม่ครับแม่เฮ็ดเกษตรผสมผสานมาจักปีก่อนครับ
สามปีแล้ว
สามปีแล้ว
สามปี
ตอนแรก มองนี่เฮ็ดอีหยังครับ
มองนี่ตะกี้มันสิเป็นไฮนาได้เนี่ย
ครับ
บ้านนี้ทางใต้นี่ น้ำฝายทางเทิงลูกเห็นนั่นล่ะมันท่วม มันเห็นหน้ามันบ่ได้กินข้าว ก็เลย ไปเห็นผักหลอดพ่อก็เลยว่าว่าสิไปซื้อผักหลอดมาปลูกก็เลยไปซื้อผักหลอด ผักกันจองนี่บ่ได้ซื้อดอกหาเก็บเอาน้ำร้อนหนองนี่ละ
ครับ
มาปลูกมันก็เลยแพร่ ตัว
น้ำท่วม
น้ำท่วมก็เลยได้เฮ็ด
เพราะว่า ที่แปลงนี่มันติดฝาย
ติดฝายน้อยติดของหลวงอ่ะล่ะของหมู่บ้านหนองกรุงนี่ละ
ครับ
อันนี้กบทุ่มหนึ่งของพ่อเอาไว้
โอ้แต่ว่าเบิ่งพ่อเพิ่นเลี้ยงกบหลายอีหลี
มาซื้อบ่ขาดตัวมาซื้อดีดีคนก็ได้กินว่าเหมิดของพ่อเลยเอาไปลงอ่ะละ
บ่ครับ
กบเหมิด พอพ่อขายซ้ำ
กบหมดเลยเอาป้ายฟาร์มกบลง
เอาไปฟ้านกบลงอ่ะล่ะเพิ่นว่ากบเหมิดมันบ่ทันได้มันบ่ทันได้มีอีกนะมันบ่หลายเพิ่นจงไว้ให้มันใหญ่บัด
ครับ
ไปเก็บบักซีดาก็ท่อน้ำมาซื้อแต่กบมื้อละสามสี่แก้วโอ้ยตาย
ไปเฮ็ดจั่งใดคือขายดีแท้ครับแม่
จักจะว่าผู้อื่นเขาเลี้ยงหรือก็คือยังบ่ปานใดลูก
เนาะแม่เนาะ
พ่อนี่เลี้ยงยังได้ขายหมด
โอ
อันว่ากล้วย้คือกันที่ลูกบ่มีหวีใหญ่เด้
บ่ครับ
ก็ ว่าถ้าตัดไปไว้บ่เหลือคนก็มาเอาน้ำดีๆหน่อไม้มื้อนั้นน่ะคือกันเหมือนหน่อไม้อันนั่นเขาน่ะ
ครับ ถ้าว่าของของพ่อบายขายดีโลด
ใบพารวยนั่นล่ะ
บ่บ่บ่แม่นแล้วมีคาถาดีไหม
<laughs> โอ้เนาะ เว้าโปกๆก็พวกลูกเว้าตั้งแต่ใดล่ะเพิ่นเป็นอบตสมัยหันแปดปี
โอ
ก็เลยอ้อกว่าเฒ่าแล้วเลยบ่
ครับครับ
นั่นนี่ล่ะแต่กี้มันก็งามจังซี่ล่ะเนี่ยผักหลอดผักกันจองก็ได้ผักไผ่น่ะ
อืม
อันนี้ผักหลอดงำมันมันก็บ่มีแล้วบัดมีแต่ผักหลอด
ครับ ปีแรกแม่สุภาพมาเฮ็ดหยังก่อนครับกับพื้นที่
ปีแรกก็มาอยู่นี่ก็พากันมาตกกาดิลูกนี่
ครับ
ก็ลงไปดำนี่ละ ดำแล้วมันก็บ่ได้กินน้ำมันก็ท่วมเนาะ ท่วมปอดๆอ๋อก็เลยปรึกษากันโอ้ย เห็นได้พอเขาจังสิได้กินข้าวเซาเฮ็ดเฮ็ดไร่นาสวนผสมไปเลยวาจั่งซี้ ก็เลยไปบงบักสีดาก็บงเอาเด้ลูก สีดาก็บงเอาบักนาว บักนาวบักนาวก็สิบกว่าต้นก็มาบงก็มาปลูกในหันละ สีดาก็ย่อยย้ำยางอยู่ดิเดี๋ยวนี้ก็ได้ได้หันน่ะ
ครับ
บาดนี่ก็ สองปีก็บ่ทันได้หยังดอกบ่ทันได้ผลหยังดอก
อืม
มันแต่สิมาได้นี่ละสองปีนี่ละลูกนี่สองปีนี่ละได้นี่
โอ้มาได้มาได้ปีที่สาม
ปีนี้ จังได้หลายครั้งปีนี้
บ่ครับ
ได้หมดสุแนวเลยบาดนี้
โอ้โอ้แม่ครับ นี่บ่นี่บ่แม่เวลาแม่สิเก็บนี่บ่
อืม
นี่นะแม่เนาะ
จ้า
นี่นี่นี่เด้อครับ พี่น้องผักหลอดนี่
นั่นๆซุ่มปลูก
เพิ่นสิเป็นแนวนี้
ซุ่มปลูกใหม่เด้เนี่ยงามไว้เด้เนี่ย
ว่าง่ายๆนี่แม่ก็สิเก็บจังซี่
เตรียมกันละลูก
โอ้เพิ่นกำลังเป็นดอกตุ้มๆครับ
เดี๋ยวเห็นบ่ทายเอาทักเนี่ยลูกโอ้ดอกบานงามแท้ต้นนี้แหม
บานนี้ดอกบานกินได้บ่ครับแม่
ได้ผู้เฒ่าข้างมักเนี่ยเฮาเฮาเกี่ยวไปกอได้ลูกนี่
บ่ครับ
แมวลงไปแมวเกี่ยวไปกอเอาบับกอเอาบับเบิ่งม่านดูพุ่นล่ะตะม่านใหญ่ๆพุ่นล่ะลูกกูรู้กี่ลี
โอ้
นี่ละเมื่อป่วยจังซี่มันงามเนี่ย พอพ่อสองปีเนี่ยก็สิแพร่เต็มไปหมดอีกนี่นี่
ก็ ครับ
<laughs>
กอบานนี้เฮากออันจำเงาบ่ครับ
กอกอตะนี่ล่ะลูก
โอ้กอจะซ้ำนั่น
กออันเฮากำกอกอเอาหมดแล้วบัดเฮาก็มาเฮ็ดเป็นกำเฮาก็เอาเกี่ยวปาดออก ปาดตั้งนี้ออกก็วางใส่กะละมังนั่นล่ะ
ครับ
คือแมวขึ้นมาแล้วล่ะนั่น เฮ็ดแบบนั้น
ปกติกอหนึ่งเพิ่นสิมีจักดอกครับ
หาลังต้นก็สิบดอกก็มีต้นจังสี่ก็สามดอกสี่ดอกแล้วนี่ซุซุมผุนมันใหญ่เด้
ครับ
ทางไตมันหลายมันใหญ่มันก็หลาย
โอ
ข้าวเดียว้ก็เต็มกำดอกลูกสองสามเหงาก็เต็มกำ
ครับผม
เต็มกำเต็มกำ
กำละสิบบาทนี่แม่ใส่จักดอกเอา
กำแม่ขายกำละห้าบาทใส่แปดดอกแล้วบัดนี้ก็เฮ็ดเป็น ห้ากำละห้าบาทมีสิบบาทสิได้ห้ากำ
ครับ
ห้ากำยี่สิบแล้วก็มัดเป็นโคนสามโคนห้าสิบ ไปส่งเพิ่นบ่คู่กัน ฮอดเครียดพุ่นละผู้บ่ได้กิน
บ้าครับปานนั่นบ่แม่
มื้อเช้านี่ออกมาเว้าสู่ตาบายฟังโอ้ยผู้บ่ได้กินมันก็จมที่พ่อซั่นดอกว่าให้อยู่
โอ้
เอาไปตลาดเขาก็มารับต่อบ่คู่กันดอกลูก
ครับ แสดงว่าแซ่บแห้ง
แซ่บแฮง
ไผบ่ได้กินนี่เครียดให้เลย
<laughs>
โอ้ เนี่ยบรรลุนมันสิกล้าไปแถวนั้นซอยบ้านเขา
โยมให้กันละลาสัญญามันเฒ่ามามันก็สิลงจังซี่นี่
ครับ
นี่เนี่ยเนี่ยดอกนี่
เพิ่นอันเพิ่นเพิ่นมีในมีเม็ดบ่แม่
บ่มีดอก
เวลาเวลาเฮาปลูกนี่เฮาเฮ็ดจั่งใดครับเอาถ้าสมมุติว่าอันมีลูกค้าอยากได้ไปปลูก
ปลูก ลูกค้าไปปลูกพอก็ลงไปปาด
ครับ
ปาดเอาหากเราเห็นดีๆตัวล่างจักให้ดีแล้วล่างเราก็ใส่ถุงให้เขาแพ็คใส่ถุงให้เขาส่งไป ก็จำบ่ปีแต่หมองเราเอาไปว่าคนก็สั่งดีดีลูก
ครับ
คือหมอไปปลูกเขาก็โทรมาเขาก็ว่าติดอยู่งามแล้ว
โอ
เออสิได้กินอยู่ดอกว่านะเขาว่าน่ะ
้ ก็คือพ่อสิขายเงาละห้าบาท
ต้นละหาต้นละหา
ต้นละห้าบาท
ต้นต้นละเนี่ยลูกต้นต้นเดียวเนี่ยเนี่ยเห็นว่าเนี่ยเออเนี่ยเนี่ยเนี่ยนั่นแล้วสิปาดออกแบบนี้
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ ล่างเขาสัวใส่ถุงต้นละหาต้นละหา
อ่า
ผักไผ่ต้นละสามบาท แต่ว่าทางอุบลเอาไปหลายเอาเด้ผักไผ่
อันนี้ บ่ครับ
มาเอาหลายแล้ว
อันแม่ครับผักหลอดนี่เฮาปลูกเฮาต้องใส่ปุ๋ยให้เพิ่นบ่ครับ
บ่อย ใจเสียเดียวใส่บุรูมันมักขี้ข้วย
บ่ครับ
เอาขี้ข้วยลงไปว่านแล้วก็สีดฮอร์โมนให้มันเท่านั้นล่ะ
โอ
มันปลูกง่ายอยู่ดอกสีดฮอร์โมนให้มัน
้ แต่ว่าเพิ่นเพิ่นแตกเร็วแฮงเนาะแม่เนาะ
แต่ข้าวเดียว
เบิ่งนี่นะครับพี่น้องพ่อเพิ่นพ่อเพิ่นดำไว้
อันนี้ก็ บางหันก็เลี้ยงปลาแล้วเนี่ยมันสิแม่นมันเหมือนแล้วนี่ปลาดุก
โอ้อยู่นี่ก็มีปลาดุกบ่แม่
ปลาดุกบางหันเลี้ยง ขายโลละแปดสิบบาทบ่คู่กัน มันเหมือนแล้วแล้วไปลงแล้ว
ครับ
ปลาเข็งกับค่ะปลาเข็งกับไม่ต้องแม่ซ้ำเสียแม่เขาไปในบ้านโลละแปดสิบคือกันบ่คู่กัน
เอา
ปลาเข็งกับมดกับปลาดุกมดมันก็เลยไปเอาไปลงนะลูก
สรุปก็คือปลาดุกกับบ่คู่กัน
บ่ปลาเข็งคือกันปลาเข็งกับโลละแปดสิบพี่ตะแม่ยังไง
ปลาเข็งกับบ่คู่กัน
<laughs> จนหมดจนหมดซูบ่ล่ะ
ครับอัน
ไม่เรียกกบหน่อย
กบกบกับบ่คู่กัน
กบกับบ่คู่กันแม่ว่าในบ้านเขาก็เลี้ยงคนยังบ่ไปซื้อน้ำเขามาซื้อแต่น้ำเจ้าแต่แต่นึก
ครับผักผักหลอดกับบ่คู่กัน
บ่มาเก่าเราก็บ่คู่กัน
โอ้ บ่แม่นพ่อบายแล้วมีคาถาดีบ่แม่
เออ ดูหลาย
ครับ
เบิ่งหนึ่งก็แต่เลือดตัวสองเท่าแนวลูกเขาก็ใหญ่หมดแล้วลูกเขาก็นี้
พื้นที่พื้นที่สองไร่ที่เพิ่นเฮ็ดดีแฮงเด้อพี่น้องพุ่นทางพุ่นเป็นกล้วย
อะไร เป็นกล้วย
แต่เบิ่ง มันก็บ่ได้หลายเด้เนาะแม่เนาะ
บ่ทางในกับป้าบอกสีดา
ครับผักซีดาจักต้นครับ
สีดาลอยอยู่อยู่ในนี่
โอ้ประมาณร้อย
ยังเขาไปเบิ่งงามอยู่เด้อลูก
ร้อยต้น
เออ หน่วยมันหย่อยย้ำยังหั่นล่ะ
แม่เก็บซุมื้อ
เก็บเก็บเก็บซุมือเจ้าว่าพ่อไปเก็บสวนพุ่นได้มา
ครับ
สวนนี่มันแซ่บกินแล้วมันสิหวานสิออกสมจักหน่อยต้องเอาเขาไปขายในบ้านสวนเนี่ย
ครับ
แม่เอาไปขายในบ้านเขาจะถามว่าเอาสีดาสวนไหนมาขาย แต่ว่าสวนหอมนี่บ่เหลือ อันว่าสวนพุ่นบายเราก็ <laughs> บ่อยากว่ามันว่ามันบ่แซ่บ
โอ้สวนนี่แซ่บแฮง
สวนนี่แซ่บซิม
เลี้ยงอิหยังก็บ่พอขายแต่แต่กี้แม่ครับ ก่อนที่สิมาเฮ็ดเกษตรผสมผสานแม่คิดบ่ว่า แม่เฮ็ดแล้วแม่สิได้ขายดีปานนี้
บ่คิด ว่าอยู่แม่หังแม่ก็บ่เคยขายเสียดิลูกเคยขายของ ตานี่เรา ขายลาบขายก้อยขายหยังเราขายมาแตะโดนแม่นบ่ แม่นี่เลยว่าอืมสิได้ขายบ่สบายบ่หัวตะไคร้เด้อลูกเอ้ยปลูกโน่นนี่ โลละสิบบาท มื้อละสามสอบสามถุงปุ๋ยเอาไปส่งเขา บาดนี้ปีนี้ก็เลยปลูกไว้แล้วหน่อยๆแล้วมันท่านได้มีพันธุ์เนี่ยหัวตะไคร้ก็ได้
ครับ
ไปเฮ็ดนาอยู่ดิแม่ไปเฮ็ดนาอีกทงหนึ่งอยู่ทางฝายพุ่นละ <laughs> เตั้งแลนไปรอนำหน้าเตั้งแลนมาลกผัก
อืม
ตาก็ว่าได้เศร้าอยากเสียเจ้าเฮ็ดหยังแน่
ส่วนมาก ส่วนมากผลผลิตเฮานี่เฮาไปขายไสแหน่ครับแม่ครับ
ขายแต่ในบ้านหมดบ่ได้ไปทางอื่นจักเที่ยลูกตลาดตลาดน้องเลี้ยไกลก็บ่ได้เอาไป
บ่แม่ โอ้แค่
คนสิออกมาซื้อนี่หมด
เข้าไปในหมู่บ้านเฮานี่ก็บ่พอแล้ว
บ่ หน่อยโพดของขาย
กบงามนะแม่เนาะ
โคงาม
รุ่นรุ่นนี้พอดีเลย
เนี่ยรุ่นนี้สิหาตัวโลดินี่ลูก
ครับ หัวเขียวคือกบคือกบบ้านเลย
โอ้บ้านนั่นล่ะ
ครับ บ้านตานี่อันพ่อเพิ่นพ่อเองบ่ครับแม่
พอเองหมดสุแนว
โอ้พ่อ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 ลูกเองอีก
พอลูกเองได้เป็นโอ้ยได้เพิ่นไปได้เป็นหมื่นสองหมื่นตัวอยู่เด้อ
บ่ครับ
กบหน่อย พอมาเอาหาลังมือให้ซุมมาซื้อแม่ลูก
ครับ
เอาผู้ละห้าร้อยตัวผู้ละสองร้อยตัวสามร้อยตัวตัวละสองบาทเพิ่นน่ะนะ
ครับ
บัดนี้ซุมมันเอาไปซิดเบ็ดน่ะนะ นอนอยู่ก็ได้ลูกมาเอาให้เขาเตียงขึ้นเขาไปซิดเบ็ด <laughs>
อืม ขายดีแฮง
ขายสีสุแนวเนี่ยเป็นยังบุญจึงให้มาอยู่น้ำปูซื้อบุญแต่นปูฝายหน่อยนี่แต่นอกแม่วาน
ครับ พุ่นเพิ่นอยู่ทางพุ่นเนาะแม่เนาะ
เออนั่นพุ่นละเป็นหอเป็นห่วงเราอยู่นั่นละปูก็ดีดีเดี๋ยวของรักษาก็ได้
กบ ครับ
ก็เป็นหน้าเพิ่นนี่ละ ตะกี้ฝายเนี่ยเป็นหน้าเพิ่นนี่เนี่ย
ครับ
วันนี้ ปูเพิ่นก็เลยเอาให้ให้หลวงให้เป็นหมู่บ้าน เป็นน้องหมู่บ้านบุญพระเวทก็มาพี่ละ
อื ม
พุ่นละฟังเสียงเว้าเป็นหยังพอ
ขายขายดีจนได้เอาป้ายลง
<laughs>
ปลดป้ายลง ครับ
ขายดีจนเดียวไฟลงวะ
ตั้งแต่มามาเฮ็ดเกษตรผสมผสานชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้นบ่ครับแม่ครับ
ดีอยู่ลูก
ดีแนวใดนะครับ
ใครก็อยู่บ้านมีบ้านก็บ่มีรายได้เนาะก็คือต่อกินแต่เงินนำลูกมันบ่อีหนึ่งก็ได้ผัวในกรุงเทพเขาก็ไปขายของอยู่พุ่นอาหารตามสั่งอีหน่อยก็เฮ็ดโรงงานน้ำตาล บัดนี้ก็ออกมาอยู่พี่ก็ได้เงินซุมื้อก็สำบายอยู่ลูกบ่ได้มีหนี้มีสิน
ครับ
ก็ สำบาย
เอา มื้อมื้อต่ำสุดนี่ได้จักบาทครับแม่
บ่ขาดดอกมื้อละห้าลังมื้อก็พันลังมื้อก็เจ็ดแปดร้อยท่านหลวงก็มาซื้อปีท่านหลวงก็มาซื้อใบตองแม่นบ่
ครับ
ท่านหลวงก็มาซื้อบักฮุ้งไปซั่นน่ะลูกคนก็ได้ซื้อซุแนว
อ่า ครับ
หน่อไม้เนี่ยกิมจูเนี่ยมันขายดีเนี่ย
โอ
พันกิม้จูเพิ่นเนี่ย โลละยี่สิบห้าบาท
ครับ
ห้าลังมื้อก็ตัดให้เป็นสองสอบพุ่นนี่นั่นก็ได้
โอ้ ขอให้เฮาเฮ็ดให้มันมีของหลายๆนะแม่เนาะ
อืมจังว่าแม่ว่า
หมุนเวียน
สองเท่าเสียเสียเสียที่แต่ว่ามันหน่อยมีแต่แนวหน่อยๆมันบ่หน่อยดอกมันพอดีกับแห้งเล่าล่ะพะนะพ่อว่า
ครับ
แห้ง
อืม
ลูกกับเขาก็หากินของเขาพ่อกับแม่ก็หากินอยู่ทงมันตัว พอได้อยู่ได้กินพอได้กินได้ทานลูก
ครับ
เออยามวัดป่าวัดหยังก็ไปวัดไปว่าไปพอได้อยู่ได้กินไปเถอะไอ้สิรวยมันก็บ่ซ้ำรวยดอกมันก็พอได้กินได้ยาคือว่าล่ะ
อืม ครับ เอาก็ดีใจนำแม่นำเด้อครับเด้อ
เออนั่นล่ะ
เดี๋ยวอันสิขออนุญาตขอไอ้เบอร์โทรแม่นะครับ เพื่อพี่น้องเพิ่นอยากได้ผักหลอดผักหยังไปปลูก
เอาขอเอาเอาเบอร์โทรพ่อโลด
ครับ เบอร์โทรพ่อป่ะครับ
ไป เออไปบายพารวยนั่นแหละ
โอ้พ่อบายครับ ขอขอเบอร์โทรหนะครับ เอา
เอากับสัมภาษณ์ดูสามพ่อบายบัดนี้
ครับ พี่น้องเพื่อนเพื่อเพื่อนอยากได้ผักหลอดไปปลูก
ศูนย์หกหก
ศูนย์หกหก
หนึ่งหกสอง
ครับผม หนึ่งหกสอง
ศูนย์เจ็ดสองสาม
ศูนย์เจ็ดสองสาม
บายพารวย
ครับ
เออ <laughs> บายพา
พ่อ
บ้านหนองกรุงใหญ่
รวย เออ
พ่อบายผ้ารวย
บ้านหนองกรุงใหญ่ตำบลบ้านเม็ง
ครับ
อำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่น
อ่ารวยตัวมีรายได้ซุมื้อเนาะพ่อเนาะครับเฮ็ดดีแห้งนี่ครับสินค้าเพิ่น
เอาเพราะว่าเขาบ่คันเนี่ยครับผมสิบอกซื้อเด้อตื่นขึ้นมาได้รวดเงินน่ะ
ครับ อ่า
เศรษฐกิจพอเพียงของอีพอเนี่ย
ซิมไปลูก หมดหยังล่ะ
บ่อึดบ่อยากสิบ่ซื้อเพราะว่าตอนเช้า
<laughs>
ครับ
ขึ้นไปพุ่นเบานิ้วก็บ่ขึ้นไปท้ายเอาบักแตงขิงเขาโคตรเทิงพุ่น
ครับ
เออเพราะว่าที่ย้ายเคียงนี่ไปสูบน้ำมันคือสิหมดฝนแล้ว ต้องไปหดบักแตงขิงแตงไทยเฮาเนี่ยพ่อแม่เฮา ว่ามันเกิด
เจ้าน้อยก็ได้ขายแล้ว
มันขายดีเติบตัวทางพุ่นปลาดุกได้ล่ะทางนี้ป้าบอกสีดาบอกอีนางนี่อยู่สวนนี่ครับสวนนี่
ธิดางามโพด สิได้เก็บมาให้ซิมอยู่เออคนละ
คนละรสชาติกันเลยได้บอกอี
ครับ
รสชาติ
นางนี่อยู่
โอ้
มันเป็นน้ำดิน อืม ว่าแต่ใส่ปุ๋ยก็ใส่สูตรเดียวกันนั่นแหละ ขี้งัวขี้หยังก็ใส่อันเดียวกันแต่ว่าย่ำกินเข้าไปนี่มันสิรสชาติต่างกันเลย
หนีกันบักหลาย
ครับ
ครับ
สรุปถ้าบ่ขี้คร้านนี่มีเงินเนาะพ่อเนาะบ่ทุกข์
โอ้ยบ่อึดบ่อยากพูดน้อไม้ไผ่ตุง
ครับ
บ่อึดบ่อยากจนบ่อยากอันนี้บ่กินจักเที่ยเฮ็ดซื่อๆ
โอ้ นี่ล่ะที่มาของคำว่าบ่อึดบ่อยาก
ครับบ่อึดบ่อยากครับ
ครับอ่ะเอาโอเค
อืม ได้
ครับ ขอบคุณครับพ่อบายครับ
ครับครับครับสวัสดี
เออ
ครับ แล้วก็ขอบคุณคุณแม่สุภาพครับสวัสดีครับแม่ครับ
อ่ะ อ่าลูกเอาขอบคุณเลยอยู่ดีมีแรงผู้ลูกมากก็ได้
ที่ให้เยี่ยมชมแปลงแล้วก็ให้
เออ
โอ้มีมีแห้งบันดาลใจ
แม่สิไปเก็บบักสีดาป้านี่มาฝาก
เฮ็ดหยังมันต้องเฮ็ดก่อน
ครับ
อืม
หมู่ตัวล่ะ
นี่นะแม่ไปเก็บบักสีดาป้านี่มาฝากก่อนบัดนี้
ได้อีหลี
นี่นี่พอล่ะเฮ็ดก่อนหมู่
อ่า
พอมามักซ้ำท้ายคนบันไดล่ะ
เอาขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับ ที่ติดตามรับชมรายการเดี๋ยวคลิปหน้าพบกันใหม่ครับพี่น้อง
แม่ไปเก็บสีดาให้ข้าวก่อนนี่หั่นละ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ